สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆนะคะมาที่ศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลบางสะเก้าค่ะ
ค่ะ บ้านปลาธนาคารปูของหมู่ 5 ตำบลบางสะเก้านะคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะเขามีการดูแลแล้วก็อนุรักษ์ปูและปลาค่ะ
ค่ะ โดยมีแกนนำคือท่านผู้ใหญ่สถิตแสนสนอนะคะ ของตำบลบางสะเก้าหมู่ 5 เนี่ยแหละค่ะ ที่ช่วยเป็นแกนนำชักนำให้ชาวบ้าน มาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่นี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะเขาเกิดปัญหาวิกฤตนะคะในการที่จำนวนปูและปลาเนี่ยลดน้อยลงนะคะจึงทำให้เกิดแนวคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะให้ปูและปลาเนี่ยยังคงสภาพอยู่เขาก็เลยเกิดแนวคิดริเริ่มในการอนุรักษ์ค่ะ ถ้าอย่างนั้น เราเข้าไปดูกันข้างในกันดีกว่าไหมคะพี่มาร์ท
โอเคค่ะพี่อาร์ต
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
Volume up. The moment you've all been waiting for. Attention everybody
พี่ อาร์ตตรงนี้เข้ามาแล้วอากาศดีมากเลยอะ
in this corner.
ใช่แล้วเย็นมากเลยค่ะลมพัดเย็นสบาย
ใช่ถึงมันจะมีแดดแต่ไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยอะ
ใช่ค่ะไม่ร้อนเลยอากาศดีค่ะ
ใช่ พี่อาร์ตหนูอยากรู้ว่าตรงนี้เขาเรียกอะไรหรอ
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสถานที่อนุรักษ์แล้วก็อนุบาลแม่ปูค่ะ
เออใช่พี่อาร์ตหนูเห็นตอนที่เดินเข้ามาเขาเขียนว่าบ้านปลาธนาคารปูใช่ปะหนูอยากรู้ว่ามันทำไมถึงเรียกอย่างนี้ยค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะที่เขาเรียกว่าบ้านปลาธนาคารปูเนี่ยเพราะเขาสร้างบ้านให้ปลาและปูอยู่ ใช่
อ๋อ
โดยการที่นำปะการังเทียมอะค่ะรู้จักปะการังเทียมหรือเปล่า
พวกยางรถยนต์อะไรประมาณนี้ปะคะ
ใช่แล้วค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาก็หาวิธีนะคะที่จะทำยังไงไม่ให้
อ๋อ
คนภายนอกเนี่ยเข้ามาจับปลาจับปูของเขานะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีเรืออวนนะคะที่เขาเนี่ยจะใช้อวนเนี่ยลาก
อื ม
ทีเนี้ยปลาหรือว่าปลาที่มันอยู่ตัวเล็กๆตัวน้อยๆเนี่ยก็โดนจับไปหมดเขาก็เลยคิดหาวิธีการโดยการนำปะการังเทียมอะค่ะหรือว่ายางรถยนต์เนี่ย มาทิ้ง เพื่อที่จะให้เป็นที่อาศัยของปลาแล้วก็หลบภัยของปลาด้วยอีกอย่างหนึ่งเรืออวนน่ะก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้
พวก แล้วพวกแป๊บท่อน้ำอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาใช้ปูนซีเมนต์นะคะ
ปูนซีเมนต์เขาทำยังไงเหรอพี่อาร์ต
ใช่ ค่ะปูนซีเมนต์เนี่ยเขาก็จะใช้ทำโครงสร้างแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็พอหล่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยเขาก็ไปจะไปทิ้งไปตามจุดๆๆๆแต่ว่าในปูนสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาก็ยังมีภูมิปัญญาชาวบ้าน
อ๋อ
นำเข้าไปสอดแทรกด้วย
ยังไงเหรอพี่อาร์ต
ค่ะคือว่า ถ้าเกิดว่าหล่อปูนซีเมนต์เนี่ยเขาจะใช้เหล็กใช่ไหมคะในการที่จะให้ปูนเนี่ยเกาะตัวแต่ว่าเหล็กเนี่ยเมื่อลงมาอยู่ในน้ำทะเลแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเขาเรียกว่าการระเบิด
ระเบิดด้วยเหรอ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นการระเบิดของเหล็กข้างในอะค่ะเขาก็เลยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านโดยการใช้ไม้ไผ่อะค่ะ เอามาทำเป็นฐานให้ปูนยึด ทีนี้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยก็หมดไปปูนก็ไม่ระเบิดแล้วก็สามารถที่จะอยู่คงทนได้ด้วยค่ะ อืม
แล้วมันจะแตกไหมคะพี่อาร์ต
ไม่ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานของเขานะคะส่วนธนาคารปูที่เขาบอกเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยนำแม่ปูที่จับได้ชาวบ้านจับได้ค่ะที่มีไข่เยอะๆเนี่ยมาทำการอนุบาล ก็คือถ้าเกิดว่าจับปูได้เนี่ยเอาปูเนี่ยมาฝากธนาคารไว้ ธนาคารเนี่ย
แล้วเอาคืนไปได้ด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะเมื่อปูออกไข่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยปูแม่ปูเนี่ย เขาก็จับเอาคืนไป
เขาคือเขาจดไว้ว่าเอามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ส่วนลูกปู ใช่แล้วค่ะเขาจะมีการจดบันทึกไว้แล้วก็นำแม่ปูเนี่ยกลับคืนส่วนลูกปูเนี่ยก็ทำการอนุบาลแล้วก็ดูแลมันเมื่อโตแล้วเนี่ยก็นำกลับสู่ท้องทะเลเหมือนเดิม
อืม
จึงทำให้ประชากรปูแล้วก็ปลาในบางสะเก้าเนี่ยมีกินมีใช้อยู่ตลอด
ดีมากเลยค่ะพี่อาร์ต
ใช่แล้วค่ะส่วนใหญ่เนี่ยจากที่เราพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมที่ตลาดสี่มุมเมนนะคะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของปูที่ชาวบ้านเนี่ยจับได้จากบ้านปลาธนาคารปูนี่แหละค่ะ
มันก็วนเวียนวนเวียนอยู่ในตำบลเนี่ยแหละเนาะ
ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ศาลาอนุบาลกันดีกว่าไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะไป
Attention everybody in this corner. From the kill. <laughs> Show me.
เนี่ยเหรอพี่อาร์ต ที่เขาเลี้ยงปูไว้
ใช่แล้วค่ะ อันเนี้ยค่ะเป็นที่เขาเนี่ยเอาปูมาอนุบาลไว้
เยอะมากเลยอ่ะแล้วอย่างนี้จะมีคนมาขโมยไหมอ่ะ
ใช่ ก็ไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่ที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาเนี่ยต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ใหญ่ก่อน
อันนี้เฉพาะปูอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะเฉพาะปูอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นปลาเนี่ยคือเขาเอาปะการังไปทิ้งไว้ในทะเลตามจุดตามจุด
อ๋อ
แล้วก็ฝั่งนู้น
같은 모습만 바래 please be me. Baby you are kidding me. I wanna be on magazine. 모두 맘대로 in my scene.
อืม เป็นไงคะเพื่อนๆ วันนี้พี่อาร์ตกับพี่มัตตี้เนี่ยพาเพื่อนๆมาศึกษาบ้านปลาธนาคารปูคงจะได้ความรู้อะไรกันไปเยอะแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วพี่อาร์ตคะที่ศึกษาธรรมชาติที่นอกจากบ้านปลาธนาคารปูของบางสระเก้าเนี่ยมีที่ไหนอีกบ้างไหมคะ
ที่เพื่อนๆเขาบอกกันมานะคะ ก็คือว่ายังมีป่าตะกาศใหญ่ค่ะ อยู่ที่หมู่ 4 ตำบลบางสะเก้าของเรานี่เองค่ะ
ป่าตะกาศใหญ่นี่ประมาณว่าเป็นป่าชายเลนอะไรอย่างนี้ปะคะ
ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเองดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นแบบไหน แต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดแล้ว เอาไว้เจอกันในครั้งหน้าแล้วกันนะคะ
อย่าลืมติดตามเราสองคนนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นวันนี้เราสองคนขอเก็บภาพสวยๆของที่นี่ไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
งั้นเราสองคนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
이런저런 말들 다 잊어버려. 다 같은 꿈 꿔버려.